มาชิด มากชิด มาชิด ชิดมาแล้วชิดดีมากมาชิด ชิดมานี่นั่ง คอยหมอบ คอยมานี่นั่งดีมากมาดิ คอย คอย มาดิคอยดีมากเลยคอย คอย คอยเก่งมากดี มาชิดมานี่นั่ง มานี่มาชิดนั่ง คอยไม่หมอบ คอย หมอบคอย ฟังฟังซ้ายซ้ายก่อนตุ้มเก่งมากเลย ดีมากดี มาลุก มาชิดนั่ง คอยสวัสดีคอย คอยสวัสดีคอย สวัสดีคอยเก่งมากเลยคอยเก่งมากลูกดีมากดีคอย คอย ดีมากฮ่าฮ่า